โหพี่ขวัญลูกค้าคนนั้นน่ะเหรอ ดูสารรูปมันสิจะมีปัญญาซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้
สวยจังเลยอะ ไปถ่าย ภรรยาผมดูดีกว่า
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า นี่ มาดูรถหรือว่ามาถ่ายรูปคะ
อ๋อมาดูรถครับ ผมกำลังส่งรูปให้ภรรยาผมช่วยเลือกครับ
ดูจากการแต่งตัวของคุณแล้ว คงมาจากบ้านนอกสินะคะ แต่ดูจากสภาพของคุณแล้วเนี่ย คงจะไม่มีปัญญาซื้อหรอกนะคะ รีบๆถ่ายแล้วก็รีบๆออกจากร้านไปซะ อ๋อแล้วก็ถ่ายไว้เยอะๆนะคะเพราะว่าคงได้แต่ดู สวัสดีค่ะคุณลูกค้าไม่ทราบว่าลูกค้าสนใจรถคันไหนหรือว่าดูคันไหนไว้เป็นพิเศษไหมคะ
สนใจรถคันนี้อะค่ะ
คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Ford Ranger ค่ะเป็นกระบะ4ประตูนะคะแล้วก็รุ่นนี้เป็นปี16ค่ะราคาอยู่ที่560,000ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจเนี่ยทางเราจะลดให้เป็นกรณีพิเศษเลยนะคะ
เรื่องราคาไม่ใช่ปัญหาค่ะ เดี๋ยวฉันขอเดินดูรถก่อนนะคะ
เชิญทางนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
คุณลูกค้าได้ดูรุ่นไหนไว้ไหมคะ ถ้ายังไม่มีเนี่ยเดี๋ยวดิฉันแนะนำให้ค่ะ
ยังไม่มีเลยครับ งั้นเดี๋ยวผมขอเดินดูก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวดิฉันพาชมนะคะ
จะไม่เสียเวลาคุณเหรอครับ
ไม่เลยค่ะ งานบริการเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว เดี๋ยวดิฉันพาชมจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะ
ครับ
เชิญค่ะ
แล้วคันนี้ราคาคุณลูกค้าสนใจหรือยังคะ
ยังไม่ถูกใจเลยอะจ้ะ งั้นเดี๋ยวฉันค่อยมาดูวันหลังแล้วกันนะ
การพี่ขอน้ำให้ลูกค้าหน่อยนะ
พี่ขวัญ นี่ก็จะเที่ยงแล้ว เราไปกินข้าวกันเถอะ
อ๋อพอดีพี่ติดลูกค้าอยู่น่ะการไปกินก่อนเลยนะ
โห พี่ขวัญ ลูกค้าคนนั้นน่ะเหรอ ดูสารรูปมันสิ จะมีปัญญาซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอานะเขาจะซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรหรอกเข้ามาถึงร้านเราแล้วอ่ะ
งั้นก็แล้วแต่พี่ก็แล้วกัน
ลูกค้าคะทานน้ำก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
ลูกค้ามีสนใจคันไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ อ๋อถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะกลับไปพิจารณาที่บ้านก่อนก็ได้ค่ะ และนี่ก็เป็นนามบัตรของฉันนะคะ เผื่อลูกค้าเปลี่ยนใจหรือสนใจคันไหนเป็นพิเศษสามารถติดต่อฉันได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ได้ครับ งั้นผมขอตัวสักครู่นะครับ
ด้วยความยินดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
อ้าวการ ยังไม่ไปกินข้าวอีกเหรอหิวยังไปกินข้าวกันเถอะ
พี่ขวัญ ลูกค้าคนนั้นอะเป็นยังไงบ้างเหรอพี่
ก็ยังไม่ซื้ออ่ะ
เห็นไหมหนูบอกพี่ละพี่ก็ไม่เชื่อหนู
คิดอะไรมากล่ะเราทำงานบริการก็ต้องให้ความสำคัญกับลูกค้าทุกคนสิ แล้วลูกค้าการที่แต่งตัวดูดีล่ะซื้อไหม
ไม่ซื้อค่ะ ยอดขายเดือนเนี้ยไม่ดีเลย <sighs> นี่ก็จะสิ้นเดือนละหนูยังขายไม่ได้สักคันเลยอะพี่
เอานะอย่าคิดมากเดี๋ยวก็ได้ไปไปไปกินข้าวกันเถอะ กินก๋วยเตี๋ยวกันดีไหม
เดี๋ยวก่อนครับคุณ
ลูกค้าลืมอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีผมยังไม่ได้ซื้อรถเลยครับ เมื่อกี้อ่ะผมโทรไปปรึกษาภรรยาผมมา
ลูกค้าสนใจคันไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ผมว่า จะซื้อรถ4 คันข้างหน้าครับ
อะไรนะคะ สี่คัน
ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดหรอกครับ พอดีปีนี้พนักงานผมทำยอดทะลุเป้าผมว่าจะซื้อรถ4 คันข้างหน้าไปเซอร์ไพรส์พนักงานครับ
พนักงานคุณนี่โชคดีจริงๆเลยนะคะ ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวดิฉันพาไปเซ็นสัญญาด้านหน้านะคะ
ได้เลยครับ
การ ไปกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวพี่พาลูกค้าไปเซ็นสัญญาก่อน ไปค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณ น้องครับ พี่จะบอกให้นะ รถอ่ะเขาใช้เงินซื้อ ไม่ใช่การแต่งตัว ไปครับ